สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ร้านห้าเจมีเครื่องจักรกลกำแพงแสนนครปฐมนะครับ วันนี้พามาดูรถขุดคูโบต้า เค เก้าหนึ่ง สาม ตัว C นะครับ ตัวนี้เพิ่งรถเพิ่งมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูสภาพรอบคันกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ออปชั่นพิเศษคันนี้คือราคานะครับ แล้วก็อ่าทางร้านเราได้มีการ ผมได้มีการเปลี่ยนโซ่ให้นะฮะ เปลี่ยนโซ่ให้ เป็นโซ่โซ่ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนโซ่แล้วก็เฟือง sprocket ตรงนี้ให้นะครับ เพื่อที่จะให้รถดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเฟืองมาสภาพสภาพไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับ ตัวนี้มันมาเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมสภาพก็จะดูง่ายหน่อย ลูกค้าที่เข้ามาดูจะดูสภาพได้ง่ายนะฮะ เป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียว ถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะเป็นรถมือที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียว เป็นรถมือเดียว เอกสารตัวนี้มีเล่มทะเบียนเลยนะครับ ไม่สามารถไม่ต้องรอนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับ จุดด้อยจุดติอะไร เราเก็บให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบุ้งกี่กันก่อนนะครับ เริ่มจากบุ้งกี่ก่อน ก็อันนี้เราได้มีการเปลี่ยนสลักให้นะครับสองตัวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นรถใช้งานเบานะครับ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ บุ้งกี่ข้างหลังเนี่ยถัก เราถักให้เรียบร้อยนะครับ ถักให้เรียบร้อย ถักให้เพิ่มความแข็งแรงให้เรียบร้อยนะครับ สีข้างหลังยังสวยเดิมอยู่ครบเลยนะครับ สลักเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อาร์ม อาร์มเดิมนะครับ อาร์มเดิม อาร์มเดิม ซีลเดิมๆไม่มีรั่วนะครับ ซีลเดิมๆไม่มีรั่วนะฮะ ซีลเดิมจากรถเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีไม่มีซึมนะครับ ไม่มีซึม ไม่มีซึมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ไม่มีซึมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พ่นกันสนิมช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ พ่นกันสนิมช่วงล่างให้เรียบร้อยหมดนะฮะ สีสันเดิมครับ ดูง่ายครับ รถไม่มีซึมเลยนะครับ เจ้าของเขาไม่เคยแกะซ่อมเลยครับคันนี้ ไม่เคยแกะซ่อมเลย สายไฮดรอลิกยังเดิม ยังเดิมทุกเส้นเลยนะครับ เหมาะมากครับกับใช้ส่วนตัวใช้รับจ้าง ใช้งานประเภทต่างๆนะฮะ สวนทุเรียน สวนปาล์ม สวนยาง งานไวนะครับ งานไว ขนาดบุ้งกี่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ น้ำหนักตัวรถ สามจุดสอง ตันนะฮะ เครื่องยนต์ สามสูบคูโบต้านะครับ มีศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับ อะไรเบิกได้ทุกชิ้นครับ กุญแจหาย สติ๊กเกอร์ขาด สีถลอก สีก็มีเบิกนะครับ โซ่ อะไรเบิกได้หมดนะครับ อะไรเยอะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยม รถตลาดนะฮะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสนเก้าหมื่น ส่งให้ฟรีนะครับ ทั่วประเทศไทย ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สภาพเดิมๆนะฮะ สภาพเดิมๆไปเลย สายไฮดรอลิกยัง ยังถือว่าเดิมเดิมหมดทุกเส้นเลยนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาฟังเสียงกันนิดนึงนะฮะ ฟังเสียงกันหน่อย ของผมจะอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ร้านจะอยู่กำแพงแสนนครปฐม ก็ใครสนใจก็ ทัก อ่า ไอ ดี ไลน์ หรือว่าทักเบอร์โทรมาได้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูรูปเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะฮะ เพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวต่อการมานะครับ เรื่องเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าอ่า สิ่งอื่นใดนะฮะ สามารถทักไลน์แล้วก็ทัก มาได้เลยนะครับ จะได้ส่ง location อ่าพิกัดร้านไปให้นะครับ เพื่อง่ายต่อการติดต่อ ต่างๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะยังไม่เคยเนี่ย O-ring อะไรยังยังเดิมหมดเลยนะครับ O-ring O-ring ช่วงล่างอะไรยังเดิมหมด ยังยังถือว่าเดิมเดิมแบบเดิมสนิทเลยนะฮะ ครับผมคอย ฟองน้ำห้องเครื่องอะไรต่างๆ อยู่อยู่ครบหมดเลยครับแผงหม้อน้ำออยล์รังผึ้งนะฮะ เดิมหมดเลยครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึม ลูกยางฝาวาล์ว ครับผมมอเตอร์คันเร่ง กรองอากาศ แล้วก็คอยล์คู่ความร้อนยังยังเดิมเลยนะครับ อ่ากรองน้ำมันดีเซลเป็นเป็นกรองแท้นะครับกรองแท้ศูนย์เลย ใช่ใครสนใจก็เข้ามาดู เข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านนครปฐมนะครับ วันนี้ผมจัดราคาพิเศษให้ไปเลยนะครับหนึ่งแสนเอ้ยสามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ เล่มทะเบียนมีเลย โซ่ใหม่ โซ่อ่าโซ่สเตอร์บูทโซ่สเตอร์บูทผมเบิกมาสองหมื่นห้าพันนะครับคันนี้เปลี่ยนให้ฟรีไปเลย เพราะว่าอ่าเดิมมาโซ่โซ่คันนี้ไม่สวยนะครับ โซ่คันนี้ไม่สวย โซ่คันนี้ไม่สวยแตก แตกก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลย ตอนนี้จะเน้นเป็นทางคูโบต้าซะก่อนนะครับ ยี่ห้ออื่นยัง ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คูโบต้ามาแรงมากๆเรื่องราคาด้วยแล้วก็ เรื่องอ่าสภาพรถด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่ารถคูโบต้าเนี่ยมันมันมีมันมีเยอะมากนะครับรถขุดคูโบต้าแต่ว่าสภาพดีๆอ่ะมันมันหายากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นรถแบบรถรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ออกงานหนักแล้วก็ลูกน้องขับอะไรอย่างเงี้ย คนขับเขาแบบไม่เก่งบ้างอะไรบ้าง มันก็จะทำให้อ่ารถช้ำนะครับ ก็เลยต้องคัดรถสภาพดีๆ แบบนี้มานะฮะ เพื่อที่จะว่าลูกค้าซื้อไปจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้งานต่อนะครับ ก็เดี๋ยววิดีโอการทำงานเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังเบาะกันก่อน อันนี้ไม่มีไม่มีกั๊กนะครับ แบบรีวิวให้ดูแบบหมดแม็กเลยนะฮะ หมดแม็กเลย หมดแม็กเลยนะครับน็อตเนิร์ดอะไรยังดีอยู่เลยนะครับ รีวิวให้ดีแบบหมดแม็กเลย ขาขาตรงขาตั้งอะไรยังยังยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ รีวิวให้ดูหมดแม็กเลยนะครับ หมดแม็กเลยนะฮะสามแสนเก้าครับ ส่งฟรีครับ เบาะมีขาดนิดนึงนะคะ ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ เจ้าของเก่าจอดนานนะคราวนี้ผมเป็นคนไปดูเองกับตาแล้วก็ไปทดลองขับเองนะครับ สภาพนี่พร้อมใช้ คันนี้ไม่มีรั่วซึมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีหยดเลย ไม่มีไม่มีหยดเลยนะฮะ ก็ใครสนใจก็โทรมาถามได้นะคะ ขอบคุณมากครับ